ค่ะและลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญรับชม VTR กิจกรรมสภานักเรียนร่วมใจอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของโรงเรียนบ้านลำนาว จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ค่ะ
ครับและต่อเนื่องด้วย VTR โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้างจังหวัดมุกดาหารสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารไปชมกันเลยครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดลำนาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2
พวกเราคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนวัดลำนาวทำดีเพื่อลำนาวก้าวทุกก้าวเพื่อสังคม
ถุงพลาสติกที่เราใช้ผ่านมา
พวกเราคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนวัดลำนาวได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรม ของสภาในหัวข้อเรื่องส่งเสริมเด็กไทยให้เลิกใช้ถุงพลาสติก
โดยมีกิจกรรมดังนี้ค่ะ 1. กิจกรรมงดรับงดให้เลิกใช้ถุงพลาสติก และ 2. กิจกรรมถุงผ้ารักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ
ทุกคนรู้ไหมคะว่าถุงพลาสติกก่อให้เกิดปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมระดับโลกทำให้เกิดมลพิษและรู้ไหมคะว่าคนไทยใช้ถุงพลาสติกมากถึง17,000 ล้านใบต่อปี
หรือเฉลี่ย8ใบต่อ1คน เราจึงต้องใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกเพื่อลดภาวะโลกร้อนครับ
พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนวัดลำนาวจึงรณรงค์ให้นักเรียนโรงเรียนวัดลำนาวประดิษฐ์ถุงผ้าจากเสื้อเก่า เพื่อนำมาใช้ในโรงเรียนเพื่อให้เกิดความเคยชินในชีวิตประจำวัน และช่วยลดขยะในโรงเรียนอีกด้วยค่ะ
พวกเราไปชมการใช้ถุงผ้าในโรงเรียนกันค่ะเชิญค่ะ
โรงเรียนของเราจะสะอาดที่สุด
และนี่คือการใช้ถุงผ้าจากเสื้อเก่าของโรงเรียนวัดลำนาวค่ะ
หันมาช่วยกัน เราช่วยกันแบบนี้เราทำดีเรื่อยไป
สำหรับการเปลี่ยนชั่วโมงเรียนเราจะให้นักเรียนนำอุปกรณ์การเขียนใส่ในถุงผ้าเพื่อนำไปเรียนในวิชาหนังสือค่ะ
มาใช้ถุงผ้าจากเสื้อเก่า ทำได้ไหม ถุงผ้าจากเสื้อเก่า พวกเราชวนน้องมา ใส่ใจโลกเถ ดนะถุงพลาสติกต้องเลิกใช้ลำนาวต้องช่วยกันนำโดยพี่สภา และเราขอสัญญา
ค่ะสำหรับการมาซื้อของในห้องสหกรณ์เราจะให้นักเรียนนำถุงผ้ามาเพื่อใส่ของในห้องสหกรณ์ค่ะ
จะไม่ทิ้งแผนผ่านเหมือนวันที่ผ่านมา ช่วยกันคัดแยกก่อนทิ้งกันเถิดนะ โรงเรียนของเราจะ
ในช่วงการแปรงฟันของนักเรียนโรงเรียนวัดลำนาวเราจะให้นักเรียนนำอุปกรณ์การแปรงฟันใส่ถุงผ้าเพื่อนำมาแปรงฟันค่ะ
พวกเราชวนน้องมา ใส่ใจโลกเถิดนะถุงพลาสติกต้องเลิกใช้ลำนาวต้องช่วยกัน นำโดยพี่สภา
สำหรับการเปลี่ยนชั่วโมงเรียน เราจะให้นักเรียนนำอุปกรณ์การเขียนใส่ในถุงผ้าเพื่อนำไปเรียนในวิชาอื่นๆค่ะ
ทิ้งเพ่นพ่านเหมือนวันที่ผ่านมา ช่วยกันคัดแยกก่อนทิ้งกันเถิดนะ โรงเรียนของเราจะสะอาดที่สุดเลย อยากเห็นพวกเราทุกคนมาช่วยกัน
ต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของนักเรียนที่ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกกันครับ รู้สึกยังไงบ้างครับที่โรงเรียนบ้านลำนาวของเราให้ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก
ไม่ทำไม
ก็รู้สึกดีนะคะ เพราะได้ใช้ประโยชน์จากเสื้อเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วและรู้สึกว่าได้ช่วยโลกของเราด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ผ่านมา เมื่อใช้เสร็จแล้วเราก็นำมันทิ้งไป
พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนวัดลำนาวขอเชิญชวนทุกๆคนเปลี่ยนโลกให้สดใสเลิกใช้ถุงพลาสติก เย้
ชวนน้องมา เลือกเสื้อผ้าที่เป็นตัวเก่า ประดิษฐ์ใช้ ถุงผ้าจากเสื้อเก่า พวกเราชวนน้องมา ใส่ใจโลกเถิดนะถุงพลาสติกต้องเลิกใช้ลำนาวต้องช่วยกัน นำโดยพี่สภา และเราขอสัญญาพวกเราจะลดละ
สวัสดีครับ ผมนายสัมพันธ์แก้วโรจน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง โรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มุกดาหาร ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลว่านใหญ่ อำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 13 คน จำแนกเป็นข้าราชการครู 8 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน แม่บ้าน 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และช่างไฟฟ้าระดับ 4 1 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2562 ทั้งสิ้น 122 คน แยกเป็นระดับชั้นอนุบาลจำนวน 36 คน และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 96 คน โดยมีเขตพื้นที่บริการการศึกษา 2 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านโคกน้ำสร้างหมู่ 9 และบ้านนาแพงหมู่ 11 ประชากรในเขตบริการทั้งหมดนับถือศาสนาพุทธ ใช้ภาษาท้องถิ่นในการสื่อสาร ผู้ปกครองส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ เนื่องจากพ่อแม่ของนักเรียนส่วนใหญ่ไปประกอบอาชีพต่างถิ่น กับผมได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2561 จึงได้ศึกษาหาข้อมูลพบว่าโรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง ขาดการพัฒนาคุณภาพอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นสภาพการบริหารงานทั้ง 4 งานยังไม่เป็นระบบ สภาพอาคารเรียน สภาพแวดล้อม ภูมิทัศน์ชำรุดทรุดโทรมต้องปรับปรุงอย่างเร่งด่วน นักเรียนอ่านออกเขียนได้อยู่ในระดับปานกลาง ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนพบว่าอยู่ในระดับดี จากเหตุผลและความจำเป็นดังกล่าว จึงเป็นเหตุให้กับผมมีนโยบายให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้จัดกระบวนการเรียนการสอน รวมทั้งการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของการนำหลักคิดพอเพียงมาพัฒนาการบริหารสถานศึกษา การสร้างวัฒนธรรมองค์กร การจัดสภาพแวดล้อม และการจัดการเรียนรู้ผ่านหลักสูตรการเรียนการสอน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้สถานศึกษามีคุณภาพ วิธีการดำเนินการกับผมได้ศึกษาหลักการกฎหมาย นโยบาย และยุทธศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการเกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยอาศัยกระบวนการ PDCA การมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมสร้างสรรค์ เพื่อความมั่นคงและยั่งยืน ด้วยความร่วมมือของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู ผู้ปกครองชุมชน สู่การดำเนินงานพัฒนาสถานศึกษาในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยจำแนกเป็น 4 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านหลักสูตรและกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านที่ 3 ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และด้านที่ 4 ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และในเรื่องการบริหารจัดการโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพื่อให้การพัฒนาคุณภาพอาหารกลางวันของนักเรียนให้ได้มาตรฐานอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง มีภาวะโภชนาการสมวัยตามเป้าหมายที่วางไว้ จึงต้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้ปฏิบัติงานของโรงเรียนได้ดำเนินงานตามขั้นตอนได้อย่างถูกต้อง ตรงตามวัตถุประสงค์ และใช้จ่ายเงินตามกฎหมาย ระเบียบแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นระบบ ท้ายนี้ผมขอน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 มาสู่การปฏิบัติ การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน คือ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ และ 4. เป็นพลเมืองดี สวัสดีครับ
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ VTR ของโรงเรียนบ้านลำนาวค่ะพี่มีนทางโรงเรียนนะคะได้มีกิจกรรมสภานักเรียนนะคะในการที่ให้น้องๆนักเรียนเนี่ยร่วมใจการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนค่ะพี่มีน
ครับแอร์ ครับ
โดยการส่งเสริมให้น้องๆนักเรียนเนี่ยลดการใช้ถุงพลาสติกค่ะแล้วก็กลับมาใช้ถุงผ้าแทนค่ะ
ใช่แล้วครับและจาก VTR ของโรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้างนะครับทางโรงเรียนนะครับได้มีการจัดกระบวนการการเรียนการสอนนะครับและการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและที่สำคัญครับน้องแอร์ครับ
ค่ะ
ได้มีการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของโครงการอาหารกลางวันครับของโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนนะครับได้รับอาหารอย่างมีคุณภาพนั่นเองครับ
ค่ะ